ดีตรงที่
โอ้โห
ฉันรู้สึกดีอย่างนึงที่ฉันเรียนรัฐศาสตร์นะเพราะว่ามันแบบ
แก แล้วแก แม่แกมาดูพี่แกมาดูทุกวีคใช่ป่ะ
มันไม่ใช่คือครูพูดเลยบอกว่า
พี่สาวฉันมา
เออ
มันไม่มีทาง
แต่แม่ฉันมา
แล้ว
ที่จะ
วีคแรก
แกคิดดูดิถ้าฉันอะถ้าฉันออกฉันคิดกันเลยโอ้ยที่แล้วฉันจะกลับบ้านยังไงวะ
คนเป็นแบบว่านักการทูตทั้งแบบว่าสามร้อยสี่ร้อยคนนะแก
เออ
คือมันเรียนแล้วมันทำให้แบบเรารู้สังคมมากขึ้นนะรู้ว่า
ที่บ้านฉันไม่มีใครมาดูฉันใช่ป่ะ ฉันจะกลับบ้านไงแล้ว ตอนที่ก่อนเข้าบ้าน
รู้ว่าชีวิตมนุษย์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หาหาบ้านไม่เจอ
ก็เออไงแล้วฉันบอกพี่เฉินว่าเออเออพี่
เรียนแบบว่ารู้ว่าแบบสังคมมันเกิดมาเพื่อ
มันก็ดีจริงๆจริงๆคนที่เรียนหลายๆแบบมันดีนะเว้ยมันแบบ
มันเป็นวิชาที่กว้างมากแกรัฐศาสตร์ศาสตร์แห่งรัฐก็ยังไงทุกคนก็ต้องมีรัฐยังไงทุกคนก็ต้องมีผู้ปกครองมี
บ้านฉันไม่รู้ว่าบ้าน
มีแบบว่าการอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ว่าแบบคือครูเขาก็บอกว่า
พี่ทีมงานคงไปส่ง
เขาคิดหลักสูตรว่าหลักสูตรไหนอะมันจะ
ไม่
หลักสูตรไหนที่เหมาะระหว่าง
แก บ้าเหรอ
จบไปเป็นรับราชการเพราะว่า
คนออกทั้งคน
แรกๆเลยอะจุดเริ่มต้นของรัฐศาสตร์คือจบไปเป็นรับราชการไง
แกไม่ได้ออกหรอกบิว เราจะอยู่
กับอย่างที่สองคืออยู่อยู่ในสังคมประชาธิปไตยได้อย่างแบบ
เราจะอยู่ใช่ปะถ้าเราจะอยู่เราจะได้อยู่
ไม่อยากจะอยู่
เหมือนถ้าเหมือนที่ฉันคิดว่าฉันได้เข้ามาที่เนี่ยฉันก็ได้เข้ามา
เป็นพลเมืองที่ดีอ่ะ เออคือแบบเรียนแล้วรู้สึกว่าแบบว่ามันก็รู้ว่าแบบว่าควรที่จะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยเป็นพลเมืองที่ดี
ฉันคิดว่าฉันจะอยู่ ถึง วินาทีสุดท้ายที่ซีซั่นนี้มันเปิดอยู่
มันก็มันก็มันก็ดีอ่ะ
ยังไง เออเป็น
แต่ฉันแบบไม่ยอมเลือกอะไรเลย
สุดท้ายอ่ะฉันไม่อยากเรื่องอะไรแล้วฉันขอแค่สิบสองคนนะ
คือคือจบรัฐศาสตร์ไปไม่มีใคร
ที่สุดในชีวิตแล้วจริงฉันไม่เอาหรอกหนึ่งปีสองปีสาม
เป็นปลัดอยู่สักหนึ่งคนนี่ ดีใจกันนะแบบแล้วคนที่เป็นปลัดไม่ได้แบบเรียนปกครองมาโดยตรงก็เรียน
ขอแค่คนที่ ขอเป็นคนที่สิบสอง
ใช่ไหม
ใช่คือแบบ
ก็เหมือนคนที่เป็นนักร้องไม่เห็นต้องเรียนร้องเพลงเลยไม่ต้องเรียนอะไร
เออใช่
แต่มันขอกันไม่ได้
ฉันก็แบบ อะไรวะแต่แบบอ่ะ
มันเป็นกติกา
ฉันจะอยู่
เราก็
กติกา
อย่างนั้นอันนี้ก็เครียดอีกอันนี้
ยังเหมือนยังแกอะความจริงอะถึงแกจะจบ
อันนี้เครียดอีกแนนแนนแนนไม่รู้สึกหรอก
เออ
อันนี้อันนี้เครียดกันแล้ว
ฉันไม่เครียด
เครียด
ฉันแค่บอกว่าฉันจะอยู่ฉันไม่ไป
อืม
And I am telling you
แต่ก็ ฉันไม่ได้เสียใจนะถ้าฉันออกแต่ฉันแบบเป็นโชว์ที่ดีที่สุด
นี่คนอยากคนอยากฟังเต้ยร้องเพลง
คนก็อยากฟังฉันร้องเพลง
<laughs> โอเค
ไม่ต้องอยากฟังเดี๋ยวร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอาออกหรอก
มันก็ไม่มีใครรู้อนาคตอะจริงว่า
ใช่
อืมใช่
ยังไม่มีใครรู้จริง
แก ครูใหญ่พูดเมื่อเช้าว่าจดเพลงวีนี้ยากมากสำหรับทุกๆคน
เอาแล้วไง
คีบความสุขทุกคน
อย่ากลัวดิ
ครูใหญ่จะเข้ามาแล้วก็จะมาแบบให้คำปรึกษาเลยอะตอนเย็น
มีแต่ฉันนอนยังไม่ตื่นเขาจะมาคุยกัน
ไม่มีอะไร
มีเขาบอกว่ามีสากลลูกทุ่งมีทุกอย่างทุกแนว